ก็สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจ่าแมนเช่นเคยครับทางช่องจ่าแมนแทรคเตอร์ครับ วันนี้ก็พามาดูธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งครับที่ น่าสนใจครับ ที่ สร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ ดีพอสมควรครับก็คือธุรกิจอัดฟางครับ รถอัดฟาง รถคันนี้ก็เป็นของ เฮียหมูครับ มาจากอำเภอน้ำพองครับจังหวัดขอนแก่น มารับอัดฟางที่ โซน อำเภอโกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามครับเป็นฟางข้าวนาปังครับ ระบบการทำงานก็เกี่ยวขึ้นแล้วก็อัดเข้าไปเนี่ยครับ แล้วก็มีเชือกมัดครับ เครื่องมือชุดนี้ครับเฮียหมูลงทุนไป ประมาณล้านกว่าบาทครับ รถไถก็ประมาณแปดแสนบาทครับจอห์นเดียร์ครับใช้จอห์นเดียร์ เครื่องตัวนี้ก็สามแสนบาทครับเครื่องอัด ซื้อมาหลายปีแล้วครับน่าจะคุ้มแล้วแหละ ก็มาที่ อำเภอโกสุมเป็นเป็นโซนนาปังครับ นาปังในเจ้าของนา ให้ให้อัด ค่าฟางในเจ้าของนาได้ก้อนละหนึ่งบาทครับ ในหน้าเอาไปอีกหนึ่งบาทครับ รถจะเหลืออยู่ที่สามสิบแปดบาทครับ ฟางนาปังนี่ จะแพงครับแพงกว่านาปีครับ เพราะว่าไม่ได้ทำกัน ทั่วประเทศครับ จะทำเฉพาะโซนที่ มีคลองน้ำครับ ก็ฟางหายากครับ นาปีที่ก้อนหนึ่งก็ประมาณยี่สิบห้าบาทครับ แต่เฮียหมูบอกว่า ฟางของข้าวนาปังนี่จะสวยครับ มันเส้นเล็กดีครับมันอัดแน่นดีแล้วก็มันไม่ล้มครับ ข้าวไม่ค่อยล้มกัน จะได้ฟางที่สวยมากครับไม่เหมือนนาปีครับถ้าข้าวล้มก็ต้องอัดจนโคนนะครับ รถเกี่ยวเกี่ยวไว้ไงก็อัดตามนั้นนะครับ ช่วงนี้นาปังก็วันหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ร้อยก้อนครับต่อวันครับ ถือว่ารายได้ดีครับ น้ำมันก็ประมาณแปดร้อยครับไม่เกินพันหนึ่งครับวันหนึ่ง ก็ลองคำนวณดูครับ ก้อนละสี่สิบบาทหักค่าในหน้าหนึ่งบาท หักค่าเจ้าของนาหนึ่งบาทเหลือสามสิบแปดบาทครับคูณสัก สี่ร้อยครับเป็นตัวเลขกลมๆครับก็จะได้เงินออกมาครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่รายได้ดีครับ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งครับผม คือมันจะทำ ทำให้คันมากครับตอนนี้ผมถ่ายก็คันนะครับ ฝุ่นละออง ปลิวมาโดนครับ ผมต้องอยู่เหนือลมตลอดครับ ระบบทำงานก็ไม่ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ รอสักหน่อยครับให้ฟางมันอยู่ ใน step ที่เท่ากันครับเวลาเก็บก็เก็บง่ายครับ ก็ทำงานง่ายๆครับซ่อมบำรุงก็ไม่น่าจะเยอะเท่ารถเกี่ยวครับ มีหนวดเกาะเกาะฟางขึ้นไปแล้วก็มีตัวตัวถีบส่งอัดเข้ามาครับแล้วก็มาอัด ให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมออกมาง่ายๆแค่นี้ครับ เฮียหมูบอกว่า ข้อแตกต่างระหว่างนาปีนาปังนี่ คือปัจจัยสำคัญอยู่ที่ลูกน้องครับหาลูกน้องยากมาก นาปีอากาศมันจะค่อนข้างหนาวครับ ลูกน้องก็หาง่ายทำงานง่ายครับ ช่วงนาปังเขาจะเกี่ยวกันประมาณเมษาพฤษภาเลย อากาศมันร้อนครับไม่ไม่ค่อยมีลูกน้องอยากมาทำด้วยครับจะบอกทำเฉพาะครอบครัวของแกครับ เดี๋ยวก็มานอนที่หน้างานเลยครับ ก็ใช้ตัวปั่นโรตารี่แหละครับเป็นตัวขับครับ ขับชุดหลังทั้งหมดครับชุดกวาดครับ ก็เป็น ความรู้เป็นประสบการณ์ครับ กับอาชีพต่างๆเกี่ยวกับเครื่องจักรจักรหนักครับเพื่อนๆ ถ่ายทอดเพื่อนได้ดูครับผ่านมาเจอพอดีครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียหมูครับที่ให้จ่าแมนได้มาถ่ายทำครับผม เป็นความรู้สำหรับเพื่อนที่อยากจะเล่น รถอัดฟางครับ ก็รายได้ดีพอสมควรครับเพื่อน สำหรับวันนี้ครับผม จากกันไปครับเพียงแค่นี้ครับกับจอห์นเดียร์ครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี แล้วก็เครื่องอัดฟางของจอห์นเดียร์ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่กันเพื่อนครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ครับเพื่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ